มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อยเก้ากันแล้วนะครับคุณผู้ชมเออซึ่งคลิปที่แล้วผมได้พาคุณผู้ชมมาเล่นกับอัปเดตสุดเพี้ยนนี้กันไปแล้วนะครับตามจริงผมจะต้องได้หุ่นยนต์นะคุณผู้ชม แต่กลับได้เอ่อป่าพันปักตัวนี้มาแทนนะครับมันโบไซ มันโบไซ ฮึบ ทำใจได้ละคุณผู้ชมพามพามพาม ทำใจได้ไวเหลือเกินเออ อ่ะและในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่กับอัปเดตใหม่กันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นในคลิปนี้จะบอกว่าเป็นตัวใหม่มันก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเขาได้เอาอัปเดตไม่ใช่เอาอัปเดตสิเอา skin เก่าออกนะครับแล้วใส่ skin ใหม่มาแทนอีกแล้วเหรอ ครับ <laughs> และตัวที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับนั่นก็คือ เอ่อเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง อยู่ไหนนี่ไงคุณผู้ชมอยู่นี่เองฉลามขาวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าใครยังจำ skin แบบเดิมได้อยู่เนี่ยฉลามขาวตัวนี้มันจะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับถ้าเป็น skin แบบเก่าเนี่ยตัวมันจะสั้นๆกว่านี้นะครับแถมจะไม่มีแผลเป็นอะไรแบบนี้ด้วยไหน ครั้งนี้มากับความโหดขึ้นนะครับคุณผู้ชมมีรอยแผลเป็นอยู่บนหัวด้วยอันนี้ท่าทางจะเป็นพวกเดียวกันกัดนะครับคงไม่ใช่ตัวอื่นหรอก <laughs> อ่ะโอเคมาดู stat ของฉลามขาวตัวนี้กันก่อนนะครับตัวนี้ผมไม่ได้เล่นมาค่อนข้างจะนานแล้วเหมือนกันเออเลือดเริ่มต้นของฉลามขาวตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ส่วน damage อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมนะครับส่วนความเร็วในการกัดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ต่อวินาทีเหมือนหมาพันปักคลิปที่แล้วเลยเออ <laughs> ส่วน ability นะครับคงไม่ต้องสืบคุณผู้ชมมันคือ ability กัดแหลกแหวกทุกกฎฟิสิกส์อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมไม่กฎฟิสิกส์ก็มาดูมีภูมิฐาน อ่ะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับระหว่างที่ผมพูดมาสักพักเนี่ยผมสังเกตเห็นตรงนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ย คือผมสงสัยว่าการเรียงลำดับของเกมเนี่ยเท่าที่ดูฉลามขาวอยู่เกือบสุดท้ายนะครับซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าฉลามขาวจะโหดกว่าโคโนซอร์ใช่ไหมคุณผู้ชม เลือดฉลามขาวตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง นะครับส่วนเลือดโคโนซอร์อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับอ่าซึ่งมันไม่ได้เรียงตามความโหดนะครับ แต่ว่า damage แปดสิบเอ็ด เหมือนจะเท่ากับฉลามขาวหรือเปล่าเท่านะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ยังมีความหวังอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเริ่มแรกผมขอไปเจอกับโคโนซอร์ก่อนเลยเออมาดูกันนะครับคุณผู้ชมคิดว่าฉลามขาวจะรอดไหมคือผมเนี่ยจะรอดไหม เอาละครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากรู้คำตอบกันแล้วเหมือนเหมือนผมนะจะอยากรู้ <laughs> ไปลุยกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมเริ่มมาที่ผมไม่รอช้าเลยนี่โอ้โหดิ่งตรงเข้ามาหาโคโนซอร์อย่างไวไม่นะอย่าเอากันไม่โดน ผมกัดมันไม่โดนแต่มันกัดผมโดนเออ หมดกันสองร้อย ยังหรอกคุณผู้ชมมันยังไม่รู้ผลแต่ข้างหน้านี่คุ้นๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยว อีหยังครับเนี่ย <laughs> หมา มันจะหยาผมเกินไปละคือกัดผมแตกนะครับแต่ว่าไม่ยอมกินนี่มันยังไงกันพี่เมื่อกี้ที่ผมลองไปคำนวณมาใหม่แล้วนะครับ damage ของฉลามขาวแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นผมจะต้องกัดเขาสิบสองครั้งนะครับถึงจะแตก ไม่ถึงสิบสองครั้งนะครับเดี๋ยว เมื่อกี้นี้พี่แกไม่ได้กินชิ้นเนื้อของผมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น damage เก่าของผมยังอยู่ <laughs> โคโนซอร์ตัวนั้นมันพลาดตรงที่ไม่ยอมกินเนื้อผมนี่แหละอุตส่าห์จัดการผมได้อะโธ่เจอผมหมับเข้าให้นะครับนึกว่าครั้งนี้ผมจะต้องกุมขมับอีกซะแล้ว <laughs> เอาเลยครับเลเวลหกนะครับเลือดหกร้อยห้าสิบเก้า ไม่ขวางหูขวางตาหมับเข้าให้นะครับ <laughs> แย่งเพื่อนซะงั้นคุณผู้ชมเออเอาเลยครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปผมขอลองกับตัวนี้เลยคุณผู้ชมหมับเข้าให้ไททันอีกทิสนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเคลียร์ก่อนนะคุณผู้ชมตอนแรกเมื่อกี้ที่ผมนึกว่าเป็น damage จากไททันอีกทิสตัวนี้นะครับแต่จริงๆมันบ่ใส่มันบ่ใส่เลย <laughs> พอผมลองย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้นี้นะครับปรากฏว่าเขามาจากไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชมเออเมื่อกี้นี้มันมืดมากด้วยไม่งั้นผมไม่เสียท่าแน่ๆ เมื่อกี้นี้มีเพื่อนช่วยคราวนี้ขอลองซึ่งซึ่งหน้าหน่อยกันแล้วกันขึ้นมาทำอะไรบนนี้ฮะ <laughs> คือขึ้นมาบนน้ำแล้วแตกปุ๊บเลยเออถามจริง
Later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมพร้อมที่จะกลับไปฟังเสียงของต้นแมนเด็กแล้วหรือยัง <laughs> แหมแต่ตอนนี้คงยังไม่พร้อมนะครับไปดีกว่า สงสัยว่าจะต้องอ้อมคุณผู้ชมมาเลยวานเพชฌฆาตนี่แน่ วานเพชฌฆาตก็เอาไม่อยู่นะครับเลเวลสิบสอง ไป คุณผู้ชมเริ่มได้ยินเสียงของต้นแมนเดรกหรือยังครับ <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมเสียงของต้นแมนเดรกมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องรีบกัดรีบไปนะครับเพราะว่า <laughs> ปวดหูเหลือเกินโอเค นี่แน่เรียบร้อยนะครับเลเวลสิบหกขออีกสักหนึ่งตัวได้หรือเปล่า ขอนะ เวลสิบเจ็ดอย่าอย่ามาแทงผมอีกนะไอ้บ้า <laughs> ไปครับประมาณนี้กำลังดี แหมรู้สึกว่าเล่นฉลามขาวคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันโกงยังไงก็ไม่รู้มันดูง่ายๆอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับ ผมตกใจตาย <laughs> จะบ้าเหรอหรือว่าผมโดนฮาคิราชันอะไรยังไงคือเป็นไปไม่ได้ นี่คือไม่ไม่ได้แตกนะครับแต่เหมือนช็อกช็อกตาย จะว่ายังไงดีคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ <laughs> เมื่อกี้นี้ผมคิดว่าผมอาจจะไปโดนตัวอะไรบนคีย์บอร์ดหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่อยากรู้ว่ามีวิธีการฆ่าตัวตายโดยการกดปุ่มบนคีย์บอร์ดด้วยเออ อันนี้ไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมสาระเลย มาหวานเพชรฆาตนะครับผมขอเริ่มด้วยเลเวลหนึ่ง <laughs> ให้ตายสิกลับมาเลเวลหนึ่งอีกแล้ว แล้วก็ผมอยากจะลองกับสายเกาะตัวนี้ด้วยนะครับแต่คงไม่ไหวผมแน่นอนโอ้โหนั่นไง ไททันอีกทิสเมื่อกี้นี้คงจะอึดกว่านะครับเออเท่าที่ผมสังเกต แล้วเท่าที่ดูตอนนี้ โอ้โหแหลกลานครับโอ้โหดูดมาแหลกลานเลยคุณผู้ชม <laughs> ผมคงจะต้องไปเอ่อหาเวลนะครับไปจัดการบอสกันเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่สามารถมาทัดเทียมกับผมได้ละเออตัวที่พอจะสู้กับผมได้นะ
Two thousand years later.
มันตามมาแล้วคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนจะไปไหนเมื่อกี้จะมาหาผมไม่ใช่เหรอฮะวานสเปิร์มนี่ <laughs> ถึงกับหงายท้องนะครับคุณผู้ชมเอาสิ เลเวลสามสิบนะครับแตกไปซะนี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่คุณผู้ชม <laughs> อยู่ดีๆก็เลี้ยวไปหาเนื้อเฉยเลยบ้า ลองซึ่งซึ่งหน้านะครับเอาผมให้กัดเลยนี่มากัดอีกทีไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้การละคุณผู้ชมต้องกัดต้องกัด <laughs> เกือบแตกแหม ส่วนตัวนี้ผมขอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ายดีไปไหนไอ้บ้านี่ขอลองกับเลขคู่นะครับคุณผู้ชมเลเวลสี่สิบสี่ คือแตกแตกครับวันนี้เบลเบลจะไปไหนแหมว่ายเร็วเหลือเกินนะเบล <laughs> นี่แน่อย่าเหลือเลยโอเค สักเวลห้าสิบนะครับสวย กำลังดีเลยคุณผู้ชม และบอสตัวสุดท้ายของแบบนี้คงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากอันเลยคุณผู้ชมทำอะไรทำอะไร วนวนวนสามรอบขึ้นเมนเลยไหมล่ะพี่ฮะยังไงไม่ผมไม่ให้พี่กัดผมหรอก <laughs> ให้กัดหน่อยก็ได้อะกัดสิ <laughs> ถามจริงนี่คือฮะเดี๋ยวเนื้อไข่ตรงนั้นไอ้บ้าคือกัดผมเข้าแค่นี้เองเหรอถามจริงแตก นี่ผมอุตส่าห์ให้ความหวังพี่แล้วนะเนี่ยคือกัดเข้านิดเดียวคุณผู้ชมตรงนี้เนื้อไข่ใครมากินทิ้งกินขว้างแบบนี้เดี๋ยวพี่กอเรียบร้อย
Uh.
วันนี้เบลเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหว้ข้างๆมาไหว้ข้างๆทำไม <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมก่อนจะจากผมขอมาจัดการบอสอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเพิ่งเสกลงมาก่อนแล้วกันซึ่งผมเสกลงมาเลเวลหนึ่งร้อยนะครับแต่ผมเลเวลหกสิบคุณผู้ชมคิดว่าผมจะไหวไหม คงไม่ต้องถามนะครับไม่ไหวหรอก <laughs> นี่ไงคุณผู้ชมอยู่ข้างหน้านี่ไงมาลองดูกันนะครับขอเข้าข้างๆก่อนละกันเอาสิยังไงยังไง ได้ดิเบลได้เลยมายังไงกัดไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะโอ้คือนี่ผมเวลหนึ่งร้อยแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหคือเลือดหนึ่งหมื่นคุณผู้ชมเกือบแตก อะไรมันจะโหดขนาดนั้นแหม แต่ผมลืมไปนะครับว่าหมาพันปักยิ่งกัด damage ยิ่งขึ้น อ่ะโอเคสำหรับฉลามขาวก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเนี่ยมันก็ไม่มีปุ่มไหนกดฆ่าตัวตายได้นะครับ <laughs> แต่ในคลิปนี้ผมก็เกิดข้อสงสัยอีกหนึ่งอย่างนะครับคุณผู้ชมอีกแล้วเหรอขยันสงสัยเหลือเกินเนี่ย ไหนเลยคุณผู้ชมคือความสงสัยของผมเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมเล่นหมาพันปักเองแล้วเดินขึ้นบกมันไม่ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมใช้หมดผมจะลองเสกขึ้นมาอยู่บนบกตั้งแต่แรกเลยนะครับดูซิว่ามันจะเดินบนบกได้ไหมเออ นี่แหละมุมนี้กำลังดีนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วผมขอเสกหมาพันปักลงมาเลย นี่ลงมาแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ขออยากเห็นหมาพันปักเดินได้นะครับ <laughs> ผมจัดให้ละคุณผู้ชมโอ้ มุมนี้อย่างสวยเชด ได้อยู่นะครับแต่หน้าก็ทิ่มเหมือนเดิม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า